อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัศศอลาตุวัสสลามอะลามันลานบียะบะดะอัมมาบะดุยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการ Meem อิสลามสำหรับเยาวชนกับซีรีส์ของเรานะครับในวันนี้ก็คือ100คำถาม ขุมทรัพย์อันล้ำค่าแห่งอันอิสลามนะครับ คำถามที่1ใน EP นี้นะครับ ฮันยะจูซุซะบฮุลิฆอยริลลาห์ อนุญาตให้เชือดให้กับผู้อื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ไหม เชือดสัตว์ให้กับสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระผู้เป็นเจ้าที่มีพระนามว่าพระองค์อัลลอฮ์ได้หรือไม่ คำตอบครับลายะยูซุวะฮุวะชิรกุนอักบัรมุคริจุนมินันมิลละ ไม่อนุญาตให้เชือด และมันถือว่าเป็นชิริกใหญ่ที่จะทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้เลยก็คือออกนอกจากศาสนาได้เลยหลักฐาน พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวไว้ว่าฟอซัลลิลิร็อบบิกะวันฮัรดังนั้นเจ้าจงละหมาดให้กับพระผู้อภิบาลของเจ้าและจงเชือดสัตว์ให้กับพระองค์ ซูเราะห์อัตเกาซัร หะดีษ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหะดีษ จากท่านอาลีบินอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ละอานัลลอฮุมันซะบะฮะลิฆอยริลลาห์ อัลลอฮ์ทรงสาปแช่งกับผู้แก่ผู้ที่เชือด สัตว์ให้กับผู้อื่นนอกเหนือจากพระองค์อัลลอฮ์ หะดีษนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีฮ์ ดังนั้นมุสลิมไม่อนุญาตให้ไปเชือดสัตว์ ให้กับ โต๊ะวลีไปให้กับกูโบไม่อนุญาตเป็นอันขาด นะครับ ประการต่อมาครับคำถามต่อมามาฮุกมุซับบิสซอฮาบะติอะไรคือข้อตัดสินของการด่าทอซอฮาบะห์ อะไรคือข้อตัดสินของการด่าทอซอฮาบะห์สาวกสหายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์ก็คือสหายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ที่อยู่ร่วมกับท่านนบีเจอท่านนบี ศรัทธาต่อท่านนบีและเสียชีวิตอยู่บนอันอิสลามนั่นเอง คำตอบอัลลามะอิบนุบาสก็คือเชคอับดุลอาซีซอิบนุบาส มุฟตีคนที่สองแห่งประเทศซาอุดีอาระเบียท่านได้กล่าวไว้นะครับใครก็ตาม ที่ด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดหรือโกรธเคืองต่อบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดกะฟัรคนนั้นถือว่าปฏิเสธศรัทธาเลย ไม่มีใครที่จะโกรธเคืองด่าทอซอฮาบะห์นอกจากจะเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเท่านั้น เพราะอะไรครับ ฟาฮุมฮามาละตุชชะรีอะห์ บรรดาซอฮาบะห์คือผู้ที่แบกรับบทบัญญัติแห่งอันอิสลามจนกระทั่งมาถึงพวกเรา ดังกล่าวนี้มาจากฟัตวาของท่านชัยค อับดุลอาซีซอิบนุบาส คำถามต่อมาครับบิมายะฮลิฟุอัลมุสลิม เราจะ สามารถมุสลิมเนี่ยสามารถที่จะสาบานด้วยกับอะไร เราจะสาบานได้ด้วยกับอะไรดีนะครับจะสาบานด้วยกับอะไรคำตอบครับ บิสมินมินอัสมาอิลละด้วยกับการใช้พระนามหนึ่งพระนามใดจากพระผู้เป็นเจ้าเอาซิฟาตินมินซิฟาติฮีหรือด้วยกับ คุณลักษณะหนึ่งคุณลักษณะใดของพระผู้เป็นเจ้ามีรายงานนะครับจากท่านอับดุลละห์ บินอุมัร ได้กล่าวว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า มันกานะฮาลิฟันฟันยะฮลิฟบิลลาห์เอาลิยัสมุต ใครก็ตามที่ต้องการที่เขาจะสาบานเขาจงสาบานด้วยกับอัลลอฮ์หรือไม่ก็เงียบเสีย บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีดังนั้นครับพี่น้องครับใช้คำสาบาน วัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์ วัลละซีนัฟซีบิยะดิลละ วัลละซีนัฟซีบิยะดิลละนบีใช้ขอสาบานด้วยกับผู้ซึ่งชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อันเนี้ยด้วยกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์ อันนี้ใช้ได้ นะครับ คำถามต่อมา มาฮุกมุลฮันฟี บิฆอยริลละ อะไรคือฮุกกลมหรือข้อตัดสินของการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระองค์อัลลอฮ์ คำตอบครับ อัลฮันฟุบินอาบาวันอุมมะฮาตวะชัร วันกะบะวะกุลลุฮัลฟินบิฆอยริลละมุฮัรรมุนการสาบานด้วยกับบรรพบุรุษ พ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยกับเกียรติยศชื่อเสียงสาบานด้วยกับการใช้กะบะสาบานด้วยกับกะบะทั้งหมดที่เป็นการสาบานด้วยกับสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์นั้นมุฮัรรอมุนเป็นสิ่งที่ฮารอมก็คือเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับลาตะฮลิฟูบิอาบาอิกุมวะลาบิอุมมะฮาติกุมวะลาบินอันดาดีวะลาตะฮลิฟูอิลลาบิลลาห์วะลาตะฮลิฟูอิลลาวะอันตุมซอดิกูน พวกท่านทั้งหลายอย่าได้สาบานโดยกับบรรพบุรุษของพวกท่านอย่าได้สาบานโดยกับปู่ย่าตายายของพวกท่านและอย่าได้สาบานด้วยกับสิ่งอื่นที่เอามาเป็นภาคีและอย่าได้สาบานด้วย สิ่งใดๆก็ตามแต่นอกจากจะด้วยกับพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้น และพวกเจ้าอย่าได้สาบานนอกจากพวกเจ้าจะเป็นผู้ที่ซอดีกูลเป็นผู้ที่สัตย์จริงด้วยสาบานและต้องทำให้มันเป็นจริงด้วยหะดีษดังกล่าวนี้ซอฮะฮูอันบานีเชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนอันบานีได้ให้สถานะซอฮีฮ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกานะฮาลิฟันฟะลายะฮลิฟอิลลาบิลลาห์ ใครก็ตามที่จะสาบานจะเป็นผู้ที่สาบานดังนั้นเขาอย่าได้สาบานนอกจากจะด้วยกับพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นจะใช้พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้สาบานหมายถึงด้วยกับพระนามของพระองค์บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมเชค มูฮัมหมัด ซอเลห์อุซัยมีนท่านได้กล่าวไว้นะครับว่าการสาบานที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์นั้นถือว่าเป็นชิริกใหญ่ เป็นชิริกใหญ่หากว่าเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาสาบานนั้นน่ะเทียบเท่ากับอัลลอฮ์ในเรื่องความยิ่งใหญ่ในการเทิดเกียรติอันนี้เป็นชิริกใหญ่เลยแต่ถ้าเขาไม่ได้เชื่อแบบนั้นก็ถือว่าอยู่ในสถานะที่เป็นชิริกเล็ก อันนี้จากหนังสืออันเกาอันมุฟีด ประการต่อมาครับมาอะฮัมมียะตุดดุอา อะไรคือความสำคัญของการดุอาอะไรคือความสำคัญของการดุอาดุอาก็คือการขอวิวรณ์การขอพรนะครับขอต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย อัดดุอาคำตอบนะครับอัดดุอาฮุวะอิบาดะห์ การขอดุอาการขอวิวรณ์การขอพรนั้นคือการอิบาดะห์พิธีกรรมศาสนาครับ มีรายงานจากท่านนุอ์มานบินบาชีร รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอัดดุอาอูฮุวะอิบาดะห์การขอดุอาก็คือการอิบาดะห์ซอฮะฮุอันบานีเชคมูฮัมหมัดนะซีรุดดีนให้สถานะซอฮีฮ์ หะดีษนี้ซอฮีฮ์ ดุอานั้นคืออิบาดะห์แต่จะมี บางดุอานะครับขอโทษนะครับ บางสำนวน เป็นหะดีษดออีฟอย่างเช่นอัดดุอาฮุวะมุคุนอิบาดะห์หรือมุคุนอิบาดะห์ดุอาคือมันสมองแห่ง การอิบาดะห์อันนี้เป็นหะดีษดออีฟ ประการต่อมาครับพี่น้องครับ คำถามต่อมามาอุกูบะตุมันอัตากาฮินันเอาอัรรอฟา อะไรคือโทษของคนที่ไปหาหมอดูหมอเดาไปหานักโหราศาสตร์ดูดวง อะไรคือโทษครับ คำตอบ ลาตุกบะลุละฮูศอลาตุนอัรบะอีนะไลละตัน การละหมาดของเขาจะไม่ถูกตอบรับเป็นระยะเวลา40คืนก็คือ40วันวะอิซาซอดดะกอฮูฟะกอดกะฟัร หากว่าเมื่อเขาเนี่ย ไปถามและเขาเชื่อด้วยนะคนนั้นกาเฟรเลย ปฏิเสธ บิมาอุนซิละอะลามุฮัมมัดินปฏิเสธต่อสิ่งที่ถูกประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลักฐานมาจากรายงานจากภริยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า มันอะตาอัรรอฟันฟะซะอะละฮูอันชัยอิลลัมตุกบัลละฮูศอลาตุนอัรบะอีนะไลละตัน ใครก็ตามที่ไปหาหมอดูหมอเดานัก คนที่หาหมอดูหมอเดา และเขาไปเพียงแค่ถามสิ่งหนึ่งสิ่งใดอัลลอฮ์จะทรงไม่ตอบรับการละหมาดของเขาเป็นระยะเวลา40คืนบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมรอวะฮูมุสลิมและมีรายงานว่าอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอน มันอะตากาฮินันฟะซัดดะกะฮูบิมายะกูลุฟะกอดกะฟะเราะบิมาอุนซิละอะลามุฮัมมัดิน มีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่ไปหาหมอดูหมอเดานักโหราศาสตร์ดังนั้นเนี่ยเขาไปเชื่อ ในสิ่งที่เขาพูดด้วย เขาได้ปฏิเสธในสิ่งที่ท่านดังนั้นเท่ากับเขาได้ปฏิเสธในสิ่งที่ถูกประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษนี้ซอฮะฮูอัลบานีเชคมุฮัมมัดนาซีรุดดีนอัลบานีให้สถานะหะดีษซอฮีฮ์ ต่อมาครับพี่น้อง กำลังมันกับคำถามเลยนะ คำถามต่อมาฮันยายูซูตะลีกุตตะมาอิม อนุญาตให้แขวนตะกรุดหรือไม่โหคำถามนี้ อนุญาตให้แขวนตะกรุดหรือไม่ คำตอบ ลายายูซไม่อนุญาตฮาซันอามันไม่อนุญาตให้การให้ทำแบบนี้ลิอันนะฮูมินัตตะมาอิมอัลลตีนะฮาอันฮาอันนบียูเพราะว่าดังกล่าวนั้นการแขวนตะกรุดนั้นท่านนบีได้ห้ามเอาไว้เนื่องด้วยกับพระดำรัสขออภัยนะครับด้วยกับคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่ามันตะอัลละกอตะมีมะตันฟะลาอะตัมมะตัมมัลลอฮุละฮูวะมันตะอัลละกอ วะวะดะอะตันฟะลาวะดะอะลอฮุละฮู ใครก็ตามที่แขวนตะกรุดอัลลอฮ์จะทรงไม่ทำให้เขาสมบูรณ์เกิดขึ้นกับตัวของเขาและใครก็ตามที่แขวนวะดะอะตันแปลว่า เขาเรียกว่าอะไรนะหอยเปลือกหอย เอาเปลือกหอยมาเป็นเปลือกหอยนำโชคอะไรอย่างเงี้ยอัลลอฮ์จะทรงไม่อำลาให้กับเขา ไม่ช่วยเหลือเขานั่นเอง ในบางรายงานวะฟีริวายะตินในบางรายงานครับ มันตะอัลละกอตะมีมะตันฟะกอดอัชรอกะใครก็ตามที่แขวนตะกรุด แน่นอนเขาได้ทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้ว บางคนแขวนตะกรุดเพื่อจะบอกว่าอันเนี้ย ปกป้องเขาไม่ให้เขานั้นน่ะประสบกับภัยพิบัติ ถ้าเป็นในยุคก่อนก็จะเป็นแขวนอะไรนะ เขาเรียกว่าแขวนอะไรนะ แขวน เหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ พระ สายสิญจน์ไม่ใช่สายสิญจน์สิ จตุคาม นะครับตอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็น สิ่งนำโชคบ้างหรือว่าจะเป็นป้องกันภัยไม่ให้มาหาตัวเองบ้างอันนี้หลักการอิสลามไม่อนุญาตให้แขวนนะครับ ไม่อนุญาต คำถามต่อมาครับมาฮุวตะวักกุล อะไรคือตะวักกุล ตะวักกุลเนี่ยแปลว่ามอบหมาย แต่ทีเนี้ย บ้านเราจะเข้าใจถูกต้องหรือไม่เอามาดูกันคำตอบที่ถูกต้องนะครับว่าอะไรคือตะวักกุลก็คือหัวซิดกุอิอติมาดินกอนบีอัลลอฮ์ฟีจันบีอันมานาฟิอีวะดัฟอินมะดาริมาฟิอลินอัสบาบิชรอียะห์ คือการเชื่อบริสุทธิ์ใจอ้างอิงหัวใจเนี่ยให้กับพระผู้เป็นเจ้า เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจมั่นใจทั้งหมดนี้ว่าจะเกิดขึ้นด้วยกับพระองค์ฟีจันบินมานาฟิอว่าจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณงามความดีวะดัฟอินมาดอรและการปกป้องจากสิ่งที่มันเป็นภัยอันตรายเนี่ยมาจากพระองค์มาตรงนี้แหละครับสำคัญพร้อมทั้งที่จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสาเหตุตามบทบัญญัติศาสนาด้วย คือตะวักกันไม่ใช่หมายความว่าโอเคเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้หายไม่ใช่ต้องมีฟิอลีอัสบาบ ปฏิบัติตามสาเหตุที่บทบัญญัติศาสนาบัญญัติเอาไว้ด้วย อยากจะร่ำรวยก็ต้องทำไงอ่ะโอ้ยตะวักกันตะวักกันไม่รวยหรอกครับต้องอะไรครับต้องไปทำมาหากินด้วยและตะวักกันทำให้ดีที่สุดด้วยแล้วเราจะช่วย อันนี้คือการตะวักกันที่ถูกต้องเมื่อไม่สบายนะครับท่านก็ต้องไปหาหมอด้วยแล้วก็ตะวักกันต่อพระองค์อัลลอฮ์ด้วยนี่คือสาเหตุ นะครับและมอบหมายต่อพระองค์ หลักฐานมาจาก พระดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ว่าลัลลอฮิฟะตะวักกะลูอินกุนตุมมุมินีน พวกท่านทั้งหลายจงตะวักกันจงมอบหมายให้กับพระองค์อัลลอฮ์หากว่าพวกท่านนั้นเป็นผู้ศรัทธาและมีหะดีษจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวนะครับท่านได้กล่าวว่าแท้จริงนะครับว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าเล่าอันนะกุนกุมตุกุนตุมตะวักกะลูอะลัลลอฮ์ฮักกอตะวักกุลิฮี ละรูซิกตุมกะมายุรซะกุตตัยรุตักดู คิมาซัน วะตัรฮู บะตอนา มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์หะดีษนี้นะครับ ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าหากว่าพวกท่านตะวักกันมอบหมายให้อัลลอฮ์เป็นการตะวักกันมอบหมายอย่างแท้จริงอัลลอฮ์จะส่งให้ริสกีกับพวกท่านเสมือนกับนกตัวหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้ริสกีมันออกจากรังในตอนเช้าในสภาพที่ท้องว่างและกลับมายังที่ของมันด้วยกับท้องที่อิ่ม เต็มท้องของมัน หะดีษบทนี้กำลังสอนอะไรครับเชคมูฮัมหมัดซัยยิดรอสลานได้อธิบายหะดีษเนี่ย หลายคนบอกว่านี่ไงตะวะกันเหมือนนกที่ออกไปแต่สุดท้ายนกมันออกไปเพื่อหากินมันไม่ได้ออกขอโทษนะครับนกมันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วก็บอกริสกีมาจากอัลลอฮ์ มันรู้ว่าริสกีอัลลอฮ์ให้และมันก็ออกไปหากินเช่นเดียวกันมันทำในสิ่งที่เป็น สาเหตุก็คือซะบับ คำถามต่อมาอะไรคือฮุกมมาฮุกมุซับบิลลาห์อะไรคือฮุกมของการด่าอัลลอฮ์วะซับบิรอซูลิฮิวะดีนิฮิการด่าศาสนทูตของอัลลอฮ์และการด่าศาสนาของอัลลอฮ์ ฮุกมดังกล่าวนะครับคำตอบคือกุฟรุนอักบัร เป็นกุฟรใหญ่เป็นการสิ้นสภาพศาสนาได้เลย ตกศาสนาได้เลย หลักฐานพระดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ในซูเราะห์อัตเตาบะห์ กุลอะบิลลาฮิวะอายาติฮิวะรุซุลิฮิกุนตุมตัสตะฮซิอูนลาตะอ์ตะซิรูกอดกะฟัรตุมบะดะอีมานิกุม มุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวเถิดว่าด้วยกับอัลลอฮ์และอายะห์ของพระองค์และรอซูลของพระองค์กันนั้นหรือที่พวกเจ้านำมาล้อเล่น เจ้าอย่าได้อ้างอันใดเลยแน่นอนพวกเจ้าได้ปฏิเสธศรัทธาหลังจากที่เจ้าเคยมีศรัทธามาแล้ว ใช้คำว่ากะฟัรตุมก็คือตกเป็นสภาพเป็นกาเฟรนั่นเอง คำถาม สุดท้ายใน EP นี้นะครับมาฮิยะอะกีดะตุอัศศอฮีฮะตุฟีอีซาบนีมารยัม อะไรคือหลักการศรัทธาที่ถูกต้องในตัวนบีอีซาบุตรของมัรยัมหรือพระเยซู มีมุสลิมมีความเชื่ออย่างไร คำตอบที่ถูกต้องครับอันนะฮูอับดุลลอฮิวะรอซูลุฮู วะกะลิมะตุฮูอันกอฮาอิลามารยามะวะรูฮุมมินฮุ แท้จริง ท่านนบีอีซาหรือพระเยซูนั้นคือบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ และพระองค์อัลลอฮ์ทรง พูด ดังกล่าวเนี่ยที่บอกว่ากุน จงเป็นให้กับพระนางมัรยัมและท่านพระนางมัรยัมก็ท้องขึ้นมาและ ก็ได้รับวิญญาณดังกล่าวนี้จากพระผู้เป็นเจ้าให้นบีอีซานั้นเกิดขึ้นมา โดยที่ไม่มีพ่อ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่ายาอะห์ลัลกิตาบิลาตักลูฟีดีนิกุมวะลาตะกูลูอะลัลลอฮิอิลลัลฮักก อินนะมันมะซีฮุอีซาบนุมารยัมรอซูลุลลอฮ์วะกะลิมะตุฮูอันกอฮา อิลามารยมวะรูฮุมมินฟะอามินูบิลลาฮิวะรอซูลิวะลาตะกูลูซะลาซะอินตะฮูค็อยรันละกุมอินนะมัลลอฮุอิลาฮุวาฮิดซุบฮานะฮูอันยะกูนะละฮูวะลาดุนละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์วะกะฟาบิลลาฮิวะกีลาซูเราะห์อันนิสา โอ้บรรดาชาวคัมภีร์ทั้งหลายพวกเจ้าอย่าได้เลยเถิดในศาสนาของพวกเจ้าและพวกเจ้าอย่าได้กล่าวในเกี่ยวกับพระองค์อัลลอฮ์ในสิ่งนอกเหนือจากนั้นนอกจากจะเป็นสิ่งที่เป็นความจริงเท่านั้นแท้จริงมาเซียอีซาพระเยซู เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์และพระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวคำคำนี้ก็คือกุนฟะยะกูลเนี่ย กุน ให้กับท่านหญิงมัรยัม นะครับและก็ได้มีทำให้เขานั้นมีวิญญาณเกิดขึ้นฟาอามินูบิลละดังนั้นเจ้าทั้งหลายจงศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และอย่าได้กล่าวว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นมีสาม พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ทรงมีสาม ถ้ามันหยุดได้สำหรับพวกเขาจะเป็นคุณงามความดีแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นไม่มีแบ่ง ซุบฮานะฮูพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงบริสุทธิ์จากการที่พระองค์อัลลอฮ์จะทรงมีลูก และสำหรับพระองค์อัลลอฮ์นั้นมีอำนาจเป็นผู้ปกครองทั้งในสิ่งที่อยู่ในพื้นพิภพและชั้นฟ้าทั้งหมดและเพียงพอแล้วที่พระองค์อัลลอฮ์จะเป็นผู้ที่จะได้รับการวะกีนตะวักกันคือมอบหมาย นะครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับจากหลักฐานดังกล่าวนั้นยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้นไม่ได้แบ่งสามและอัลลอฮ์นั้น ไม่ใช่พระบิดา หรือ เป็นมนุษย์ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ครับถึงช่วง Meem 3คำถาม EP ที่5 Meem 3คำถาม EP ที่5ข้อที่1ครับอะไรคือข้อตัดสินของผู้ที่ด่าทอซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอไก่ ด่าทุกคนตกศาสนาเลย ขอไข่บาปใหญ่ ขอควายบาปเล็ก งองูบาปอุตริกรรมศาสนา ข้อที่2โทษของการดูหมอดูและดูโหราศาสตร์ กอไก่ บาปใหญ่ไม่ตกศาสนาถ้าเชื่อ ขอไข่บาปเล็กเพราะไม่ได้เชื่อ ขอควายบาปใหญ่ไม่รับการละหมาด40วันถ้าไม่เชื่อ ข้อที่3อิสลามอนุญาตให้แขวนตะกรุดหรือไม่ อิสลามอนุญาตให้แขวนตะกรุดหรือไม่กอไก่อนุญาต ขอไข่ไม่อนุญาตบาปอุตริกรรม ขอควายไม่อนุญาตบาปการตั้งภาคี คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือ มีข้อเดียว ไปหาเอานะครับจากที่ผมได้สอน อินชาอัลลอฮ์นะครับใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดเดี๋ยวมีรางวัลให้ฝากติดตามด้วยฝากกดแชร์ให้คนที่ท่านรักได้เรียนรู้ ในหลักการศาสนาไม่มีสิ่งใดเป็นของขวัญที่ดีงามไปมากกว่าการที่อัลลอฮ์ให้ริสกีเป็นความเข้าใจศาสนาครับฝากแชร์ให้กับคนที่ท่านรักให้ท่านได้ศึกษาอันอิสลามได้อย่างถูกต้องจากอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนความเข้าใจของชาวสลัฟอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยว พี่น้องครับฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับใครตอบถูกหมดเดี๋ยวมีรางวัลให้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์